โง่ได้ทุกเรื่องอ่ะโดยเฉพาะเรื่องความรักอะไรเงี้ยมานึกตอนนี้นี่คือแบบ ทำไปทำไมวะอะไรเงี้ยเวลาเรารักใครเราก็เราก็จะรู้สึกกับเขามากๆอะไรเงี้ยโดยที่มองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ผู้หญิงเขาก็แสดงออกอยู่แล้วว่าเอ้ยเขาไม่ได้มีเราคนเดียวหรือไม่รู้อ่ะไม่สนอ่ะเข้าข้างตัวเองไปเรื่อยผมว่าผมก็ผมว่าก็ถือเป็นความโง่อย่างหนึ่งนะ บางทีความโง่มันมันแปลได้หลายรูปแบบมันมันอาจจะแปลว่า เราอยากที่จะโง่เพื่อจะ ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างหรือว่า เราอยากจะปล่อยวางอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับเออเราก็ไม่ต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้วะอะไรเงี้ยบางทีมันก็มีความสุขขึ้นอะไรเงี้ย
ที่เป็นอยู่บ่อยๆทุกวันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของขับรถแล้วไม่ค่อยรู้เส้นทางเท่าไหร่ เคยหนักสุดหลงแล้วแบบวนบ่อยมากเนี่ยคือตอนไปต่างจังหวัดครั้งแรกต้องขับรถไปเองตามป้ายร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดไปอย่างเงี้ยจนกระทั่งมันไม่มีป้ายร้อยเอ็ดเริ่มไม่มั่นใจว่าเฮ้ยมันต้องไปไหนดีวะก็ขับ ขับตามตามตามทางตรงไปก่อนเพราะมันไม่มีป้ายบอกเลยตรงไปเรื่อยจนแบบ จนมันจนจนมันมืดและทางมันน่ากลัวมาก สุดท้ายแล้วเนี่ยไปไปมาพอไปถามคนเส้นทางแถวนั้นอ่ะเขาบอกไปอำเภอเนี้ยมันไม่ได้มาเส้นนี้มันต้องไปอีกเส้นหนึ่งวันนั้นผมวนประมาณสามรอบในการกลับไปตั้งจุดเริ่มต้นใหม่
เรียกว่าใช้ใช้ชีวิต โง่ๆผิดๆดีกว่าอะไรเงี้ยคือ ตอนช่วงที่ก่อนที่จะมาอยู่กับวง Big Ass นะตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นอยู่อยู่อเมริกาจำได้แล้วก็ตอนนั้นเคยเล่นดนตรีกับคนอเมริกาเรามีความเชื่อผิดๆจากเพื่อนๆรอบตัวเราจากนักดนตรีรอบตัวเราว่าการใช้ยาหรือว่าการ การเสพอะไรพวกนี้มันเป็นสิ่งที่แบบมันช่วยกระตุ้นให้เราแบบสร้างสรรค์ผลงานหรือจินตนาการได้ดีอะไรเงี้ย ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วมันมันพอเราได้ไปลองได้แบบไป ไปสัมผัสมันแต่ว่าไม่ได้แบบถึงขั้น ดาวขนาดนั้นแต่ว่าเราพอเราไปสัมผัสจริงแล้วเรารู้สึกว่า สิ่งที่เราลองสิ่งที่เราทำมันมันไม่ได้ช่วยให้ความคิดหรือจินตนาการเรามันมันมันเจิดได้เลยอะไรเงี้ยกลับทำให้เรารู้สึก จิตใจหรือว่าความคิดเราดาวลงด้วยซ้ำอะไรเงี้ย ถ้าเรากลับไปมองย้อน ถึงณตอนนั้นได้ก็ ก็อยากจะทำให้เรื่องโง่ๆนี่มันมันมันเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่ดีได้
ความโง่ของผมนะครับทที่มัน ฝังใจถึงทุกวันนี้นะครับก็แม่สั่งไปซื้อกะเพราผมไม่รู้จักใบกะเพราก็คือผมอวดฉลาดด้วยก็คือแทนที่จะถามแม่ค้าก็ไปคว้าใบโหระพากลับมาที่บ้านด้วยความมั่นใจแม่ก็ตบกระบาลไปทีหนึ่งคงเด็กๆครับกลัวกลัวเขาจะรู้ว่าเราไม่รู้ครับด้วยความเป็นเด็กก็หลังจากนั้นมาก็เป็นเรื่องเล่าของครอบครัวว่า ถ้าจะไปซื้อถ้าจะให้กบไปซื้อของที่ตลาดอย่าให้มันไป
เรื่องโง่ของผมจริงๆมันมีเยอะมากเลย <laughs> ทุกวันนี้ก็ยังไม่ฉลาดสักทีก็น่าจะเป็นเรื่องของ การเลี้ยงเลี้ยงลูกครับของของผมเองก็บางเรื่องที่เราแบบ อู้ทำไมกูโง่จังเลยวะเรื่องแค่นี้ทำไมไม่รู้เรื่องอะอย่างเวลาลูกปวดท้อง เอ่อไม่รู้มันเป็นอะไรอะไรเงี้ย แล้วเราก็ถ้านิ่งไม่พอด้วยความที่เด็ก เด็กเขาก็จะไม่รู้จะอธิบายเรายังไงตอนนั้นก็ยังพูดไม่ได้มีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบตีลูกคนแรกไปโกรธตัวเองมากจนแบบหูลูกก็ไม่รู้เรื่องอ่ะกอดลูกร้องไห้แล้วก็ ก็บอกว่าเออเนี่ยพ่อขอโทษพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยนี่คืออะไรคือแบบเรื่องเลี้ยงลูกเนี่ยผมว่ามัน ที่ยังต้องโง่อีกเยอะพยายามหาข้อมูลที่เยอะถึงเวลาเนี่ยเราจะได้ โง่น้อยๆหน่อย
ก็เป็นซิงเกิลแรกของอัลบั้มชุดที่เก้าของพวกเรา Big Ass นะครับโอ้โหเพลงนี้ทำกันนานมากตั้งแต่ยังไม่มีโควิดเลย มันเป็นเพลง เซตแรกๆที่ทำเลยเหมือนกันแล้วก็เหมือนเราฟังมันเยอะมากอ่ะจนแบบมันดีหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยฟังจนไม่แน่ใจอะไรเงี้ยตั้งแต่มีเจ๋งเนี่ยเราพยายามทำทุกอย่างที่ ที่ไม่ค่อยเป็น Big Ass เลยเพราะว่าอยากให้ให้เจ๋งมีสไตล์ของตัวเองอัลบั้มใหม่เนี่ยครับรู้สึกว่า เอ้ยเราลองเราลองคิดถึง Big Ass เยอะๆสิในการทำเพลงอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็น ดนตรีไม่ว่าจะเป็นภาษาหรือว่า มูดรวมๆต่างๆ groove ของมันอะไรเงี้ยเราจะคิดถึง Big Ass ให้มากที่สุดแต่ตอนนั้นยังไม่มีเนื้อเพลงก็เอ้ยเพลงนี้แหละน่าจะต้อง น่าจะต้องเป็นเพลงเปิดของเราแล้วล่ะอะไรเงี้ย
ผมไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นจังหวะนี้นะที่ผมแต่งอ่ะผมแต่งด้วยกีตาร์ตัวหนึ่งกับเปียโนก่อนแต่งในช่วงที่ ดึกมากวันนั้นนอนไม่หลับผมก็เลยแบบหยิบกีตาร์ขึ้นมาแบบ ใส่ๆเล่นๆดูก็จนได้เป็นเมโลดี้ตัวนี้ขึ้นมา ในเรื่องความจริงแล้วถ้าเอาส่วนตัวผมนะความจริงเขาโง่ก่อนพอเรารู้ผลลัพธ์ที่เราจะต้องเลือกว่าเรายอมโง่หรือเรายอมเป็นคนที่แบบรู้ทุกอย่าง โง่แล้วเขาอยู่กับเราแล้วเรายังมีความสุขกับเรื่องที่เราโง่อยู่เงี้ยแล้วเขาโอเคกับเราอยู่มันก็ผมว่าบางคนก็ต้องยอมโง่
ที่มาคล้ายๆกับหลายๆเพลงของเราก็คือมันก็เริ่มจากทำนองก่อนนะครับแล้วเราก็มาตีความทำนองกันว่า ทำนองแบบนี้เราจะเราจะเล่าเรื่องจะพูดถึงเรื่องอะไรผมก็ล้างลาจากการเขียนเพลงไปนานครับว่าวันหนึ่งก็ ภาพเดิมๆก็กลับมาก็คือพี่ออฟ เปิดโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ เรื่องโง่ขอให้บอกวินาทีแรกผมบอกว่าเออ มันเป็นเพลงได้ มันเป็นเพลงได้แน่ๆแล้วก็เป็นเพลงที่แบบ เป็นชื่อเพลงที่สำหรับผมมัน มันเรียกร้องให้คิดเรื่องต่อไปได้หลายๆเรื่องครับก็เลยเกิดเกิดการ แบ่งกันเขียนเพลงเกิดขึ้นนะครับก็มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อเหนือวงเอาไปเขียนแล้วผมก็เอาไปเขียนคนไม่ว่าจะเก่ง แค่ไหนครับไม่ว่าจะฉลาดแค่ไหนผมเชื่อว่าทุกคนจะมีเรื่องโง่เป็นของตัวเอง และถ้าเป็นเป็นเรื่องของความรักล่ะ ถ้าเรายอมโง่แล้วเรา ได้รักษาคนคนหนึ่งไว้กับเราให้นานที่สุด ผมว่ามันก็อาจจะเป็นความโง่ที่คุ้มค่าก็ได้ บางที ความโง่ก็อาจจะเป็นความสุข ได้เหมือนกัน